พามาดูแทรกเตอร์วอลโว่เก่าๆ นี่เห็นเก่าๆแบบนี้นะ หน้าหนาวเขาก็จะแช่แข็งไว้อย่างนี้แหละ พอถึงหน้าร้อน เขาสามารถทำงานได้ตามปกติ เชื่อไหม เชื่อไหม เชื่อไหมเอ่ย บ่แม่นรถทิ้งนะ <laughs> รถคันนี้ใช้ประโยชน์ได้ก็คือช่วงหน้าร้อน เอาไว้ถ้าตัดฟืน ตัดฟืนแบบใด หน้าร้อนจั่งมาติดตามกันว่าใช้ตัดฟืนแบบใด ใช้งานได้ ขายก็ได้ ใครสนใจติดต่อได้ วอลโว่ บี เอ็ม หน้าหนาวเลาก็แช่อยู่จั่งซี้ล่ะ หมดปีหมดชาติเลย ใช้งานได้เฉพาะหน้าร้อน